สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีนะคะจัดเป็นพืชรับประทานใบนะคะของเขานะคะก็จะมีนะคะการโค้งงอเข้าไปตรงกลางนะคะหุ้มกันนะคะแต่ละชั้นละชั้นนะคะก็จะเรียกว่าหัวกะหล่ำปลีนะคะที่มีแบบเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะนี่คือหัวกะหล่ำปลีนะคะที่แน่นมากจนแบบโดนอากาศเย็นนะคะเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้ก็รีบเก็บมาทำอาหารได้แล้วนะคะประโยชน์ของเขานะคะก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะในกะหล่ำปลีจะมีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะหวัดหายเร็วได้ด้วยนะคะประโยชน์ก็มีอีกนะคะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิดนะคะแล้วก็ดีต่อระบบขับถ่ายช่วยควบคุมการอักเสบของร่างกายช่วยในการแข็งตัวของหลอดเลือดนะคะดีต่อหัวใจค่ะกะหล่ำปลีนะคะจะมีกรดทาทาริกนะคะช่วยยับยั้งขัดขวางนะคะไม่ให้น้ำตาลและแป้งกลายเป็นไขมันได้ด้วยนะคะจึงมีส่วนในการช่วยลดน้ำหนักและก็ลดคอเลสเตอรอลได้ดีนะคะช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะกะหล่ำปลีนะคะมีปริมาณของใยอาหารสูงนะคะหากรับประทานแต่เพียงน้อยจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีนะคะแต่หากรับประทานมากจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้ไปขัดขวางไม่ให้ร่างกายนะคะดูดซึมไอโอดีนจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคคอหอยพอกได้นะคะซึ่งมาจากการขาดสารไอโอดีนนั่นเองนะคะเมนูที่จะทำวันนี้นะคะก็จะเป็นผัดกะหล่ำปีนะคะผัดเปรี้ยวหวานค่ะค่ะมีกะหล่ำปีนะคะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะเจียวกระเทียมใส่หมูลงไปผัดให้สุกนะคะใส่กะหล่ำปีลงไปผัดนะคะใส่มะเขือเทศหั่นแล้วนะคะแล้วก็แตงกวาลงไปผัดให้เข้ากันเลยนะคะจากนั้นนะคะก็ปรุงรสนะคะไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำตาลน้ำปลาซอสหอยนะคะเพิ่มเติมซอสต่างๆได้เลยนะคะตามชอบนะคะแล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะผัดให้สุกพร้อมรับประทานได้เลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผัดเมนูเปรี้ยวหวานค่ะส่วนของกะหล่ำปลีดิบนะคะจะมีสารพิษที่เรียกว่ากอยโตรเจนนะคะเป็นสารที่ไปขัดขวางไม่ให้ต่อมไทรอยด์นะคะ ดักจับไอโอดีนนะคะ ถ้ากินกะหล่ำปลีดิบในปริมาณที่มากๆนะคะ อาจทำให้เกิดโรคคอหอยพอกได้นะคะ อีกทั้งยังทำให้ต่อมไทรอยด์นะคะทำงานต่ำ ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์นะคะ ก็ไม่ควรกินกะหล่ำปลีดิบอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ คือเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ แต่ว่าสารพิษเหล่านี้นะคะ จะถูกทำลายได้ด้วยความร้อน โดยการเอามาผัดมาต้มค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ